สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ PPMC Studio และผมไอซ์วันนี้ผมจะพาไปดู 3 วิธีการทำภาพเบลอใน After Effects กันนะครับ ส่วนจะเป็นยังไงนั้นติดตามรับชมกันได้เลยครับผม
เอาละครับ วิธีแรกเลยนะครับ เมื่อเราสร้าง shape ขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะครับ ให้เราไปที่ Effect and Preset ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า blur นะฮะ และให้หานี่ครับ Gaussian blur ดิฉันโยนเข้าไปใส่นะ ต่อไปนี่ครับ เห็นอันแรกไหม Blurriness นี่คือความเบลอนะครับ แล้วก็ dimension ในทิศทางครับ เดี๋ยวไล่ทีละตัวนะครับ ดูนะ ผมเพิ่มระยะมันเรื่อยๆเห็นไหม ยิ่งเบลอมากขึ้นมากขึ้น แต่เนี้ยคือเบลอทั้งแนวตั้งและแนวนอนเห็นไหม horizontal and vertical ถ้าเราปรับเป็น horizontal อย่างเดียวเนี่ย มันจะเบลอแนวนอนนะครับ แนวตั้งยังคงอยู่ ถ้าเป็น vertical อ่ะ เห็นไหมเบลอแนวตั้ง แนวนอนยังคงอยู่นะครับ นี่ต้องเพิ่มความเบลอเยอะๆได้เห็นชัดเจนเรื่องความต่างตรงนี้ อันนี้คือความเจ๋งของมันนะครับปกติเนี่ยเวลาเบลอมันก็เบลอหมดเลยถูกไหมใน Photoshop ในอะไรแต่ว่าเนี่ยมันสามารถเลือกทิศทางได้ โอเคครับ ส่วนวิธีที่ 2 นี้ จะเป็นการเคลื่อนไหวนะครับ ก็สมมติว่าผมลากให้อยู่ตรงนี้นะ ให้มันเคลื่อนไหวไป ใน 1 เฟรมเราเนี่ย 1 วิเนี่ยให้ขึ้นไปจุดนี้นะเดี๋ยวผมใส่นี่มานิดหน่อย F9 แล้วก็ปรับกราฟนิดนึง เพื่อให้ได้เห็นความ flow นะฮะเนี่ยตอนนี้มันเห็นไหมวิ่งปกติถูกไหม เห็นตรงนี้ไหมครับข้างล่างเนี่ยไอ้ตรงสามเหลี่ยมเนี่ยถ้าไม่มีให้ไปเลือกตรงนี้นะเห็นไหมไม่มีไปข้างล่างแล้วก็กดคลิกทีหนึ่งมันจะขึ้นมา เห็นปุ่มนี้ไหมครับเนี่ย motion blur เนี่ยกดเข้าไป กดแล้วต่อไปดูนะ ตอนแรกมันไม่เบลอนะตอนนี้เบลอแล้วเห็นไหมดูมันเคลื่อนไหวเห็นไหมมันเคลื่อนไหวตรงเนี้ยตอนแรกไม่เบลอนะถ้าปิดมันนะนี่ปิดมันเห็นไหมปกติวิ่งปกติ แต่ว่าภาพเคลื่อนไหวอ่ะมันจะเบลอเองอัตโนมัติ ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์ไม่ต้องใส่อะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นการเบลอง่ายๆอีกวิธีหนึ่ง ส่วนวิธีที่ 3 นะครับ จะเป็นการเบลอโดยใช้มุมกล้องนะครับเอาละครับ สมมุติว่าเรามีวัตถุอยู่ 2 ชิ้นนะครับให้คลิกขวาครับ แล้วก็ไปที่ New ครับ เลือก Camera กดโอเคครับผม แล้วก็ดูนี่นะฮะ ไปที่ camera แล้วก็ camera option กดเห็นในนี่ไหม Deep of Field กด on ไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไง เห็นตรงนี้ไหมไปตรงนี้ ไป view ก่อน ไปเป็น two view horizontal เพื่อดูภาพอีกมุมหนึ่งด้วย ตอนนี้ระยะโฟกัสอยู่ที่ 1,700 นะครับ เพิ่มระยะโฟกัสให้มัน เห็นไหม ระยะโฟกัสมันจะเพิ่ม เห็นไหม ระยะเลนส์กว้างขึ้น แต่ทำไม มันยังเหมือนเดิม ก็เพราะว่าเรายังไม่ได้กดนี่ครับ นี่ฮะ กดไอ้รูปกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ย เห็นไหม 3D layer กดให้มันเป็น 3D ก่อน อันนี้เป็น 2D อยู่นะครับ นี่ ตอนนี้เป็น 3D ละ แล้วก็ปรับอันไหนอันหนึ่งครับ สมมติว่าผมต้องการ เป็นมุมกล้องเนี่ย มันจะเป็นมีอะไรในโฟกัส สมมุติว่าวัตถุเนี่ยอยู่ด้านหลังนะฮะ ผมเบลอร์อย่างนี้ก็ได้ ผมลากเลย ลากอยู่ด้านหลังนะ แล้วส่วนเนี้ย อันนี้มาใกล้หน่อย ใกล้มุมกล้อง แล้วก็ปรับระยะเนี่ยครับ โฟกัส เห็นถึงความต่างไหม ยังไม่เห็นใช่ไหมครับ ให้ปรับเบลอครับ ดูนะ เลเวลเบลอ เห็นไหม เห็นอะไรนี่ไหม เนี่ยเห็นไหม อันที่อยู่ใกล้เนี่ยเบลอแล้ว อันหลังอะชัดนะ สมมติว่าผมจะทำให้ดูนะ ระยะตรงเนี้ยจะเบลอนะ ส่วนข้างหลังเนี่ยจะชัด ผมจะทดสอบให้ดู เห็นไหม ตรงนี้เบลอ ตรงนี้ชัดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะวิ่งไอ้ตัวเนี้ย ให้มานี่ด้วยใกล้ๆ ส่วนตัวเนี้ย วิ่งไป โอเค ลองดูนะ เห็นปะ เห็นไหม คือมัน อันนี้มันก็ง่ายกว่า เพราะว่า ถ้ามันเข้าในจุดระยะที่ว่ามัน โฟกัสอะ มันจะชัดเลย คือเนี่ย ดูดิ เห็นปะ นี่ผมลองเล่นสลับกันนะครับ ลองดูช้าๆเห็นไหม ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ 3 วิธี ผมหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์ แล้วก็ เพื่อไม่พลาดเทคนิคดีๆนี้อีก อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ และคุณสามารถ ติดตามและเข้าร่วมกลุ่ม แบ่งปันความรู้กราฟิกได้ที่ Facebook Page ด้านล่าง description นี้เลยนะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ